สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ผม jek 55 จะมารีวิว หูฟังไร้สายนะครับท่านผู้ชม อ่ะแกะกันเลยครับ ไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาดูกัน แท็กกันตรงเดี๋ยวมาดูนะก็ดูก่อนโอ้ โอ้ มีถุงดำด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่โจ้นะครับถุงดำถุงดำที่เขาเอาไว้ใส่ หูฟังไม่ใช่โจ้ถุงดำ อะไรเนี่ย ดูสิ โอ้รับประกัน เปลี่ยนภายในเจ็ดวันโอ้มีการรับประกันด้วยเรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอ้ยสวย สองร้อย สองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ดบาท ท่านผู้ชม โอ้ขายได้ไงเนี่ยครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเดี๋ยวมาดูกันนะ โอ้ย นี่ครับ บี ที Wireless วี ไฟ ดอท วัน ทำไมเขาขายถูกจัง นั่นน่าจะเป็นด้วยช่วงแรกๆนะครับท่านผู้ชม ชึบชึบโอ้ยออกผิดด้าน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่นี่อันนี้ <laughs> ออกมาผิดด้านแกะไม่ถูกนี่นี่เออ นี่โอ้ยนี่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  มีไอ้จุกหูฟังด้วย นะครับ หูฟัง ก่อน ผมลองนะก่อนลองก่อนนะครับ ว่าเขาชาร์จมาหรือเปล่า โอ้ยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับท่านผู้ชม นี่ครับ กำลังชาร์จอยู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ถึงร้อยก่อนนะครับผมจะ มามารีวิวให้ดูนี่ดูที่มันเรียบปิดเรียบปิดนะครับ มีสแครชนะครับสแครชได้นะครับท่านผู้ชมครับ ไอตัวนี้เป็นสามารถเป็น power bank ได้นะครับสามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นี่ นี่เหยียบตรงนี้ นี่ครับ แล้วก็ ถือปึ๊บ นี่ไงครับ อ่า อันนี้เป็น อันนี้เป็นกล้องหน้าอาจจะเลขกลับนะครับ เนี่ยมันเป็น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ชาร์จมือถือได้ด้วยนะครับ โอ้ย เจ๋งอะ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะฟังดูว่ามันเป็นยังไง อ่า ตอนนี้ผม ผมถอดออกก่อนนะ อันนี้ถอดออกแล้วปึ๊บ แล้วก็กดไปที่บลูทูธ ตั้งค่าก่อนนะครับ กดตั้งค่า อ๋อ นี่ L นะครับ L มีเขาเขียนไว้อยู่ L L ก็คือซ้ายนะครับ นี่ R นะครับ R เขาบอกว่ามันกันน้ำได้แต่ว่าผมก็ไม่รู้นะ เอาแค่ปกติ เสียงตึ๊บๆเลยนะครับท่านผู้ชม เสียง เสียง เสียงเบสใช้ได้เลยครับ โอ้โห เสียงนี่ใช้ได้เลยครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินด้วยว่าแบบลมโชยมาพากระโปงแบง สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนนะครับ เลื่อนดูก่อน เลื่อน ไหนดูเขาเลื่อนตรงไหน นี่ เอ้า นี่ stop ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม stop เดี๋ยว นี่ครับ นี่ผมผมเลื่อนตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชม ผมเลื่อน ผมผมผมแตะตรงนี้นะครับ นี่ครับ คือคือ คือเขาจะมีเขาจะมีว่าเลื่อนนู่นเลื่อนนี่นะ นะครับ ใช้ตรงนี้นะครับ เนี่ย ไม่ต้องไม่ต้องไปกด ไม่ต้องไปกดในจอโทรศัพท์นะครับ เจ๋งครับท่านผู้ชม สามารถเป็น power bank ที่ใช้ชาร์จโทรศัพท์มือถือของเราได้นะครับ เป็นเป็น charger ได้ แล้วก็สามารถจะ จะใช้ฟังเพลงแล้วก็ คือเราเวลาเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนเพลงหรืออะไรเนี่ยสแคตตรงตรงนี้เลยนะ นะ เราไม่ต้องไปกดในโทรศัพท์มือถือ ขับรถขับลานี่โอ้โหสุดยอดนะท่านผู้ชมมองดูแล้วก็ สองร้อยยี่สิบเอ็ดบาท ขายได้ยังไงครับ <laughs> อันนี้ก็ ท่านผู้ชมอยากได้ก็ไปซื้อเอาเองนะครับใน Lazada ผมไม่ได้ผมไม่ได้รีวิวขายสินค้านะครับท่านผู้ชม แต่ผมผมว่ามันดีจริงๆ ผมก็เลย เอามาเอามาแชร์ให้ท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สวัสดีครับ